วรรณกรรมท้องถิ่นภาคใต้ เรื่อง อุณรุท โดยสมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นางสาวจีรพันธ์ คงยมาศ สอง นางสาว PRAPASIRI JANPHakDee สาม นางสาวภานุมาศ เฉยกลาง และ สี่ นางสาววนิดา แฝงบุญ กาลครั้งหนึ่ง มีพญายักษ์อยู่ตนหนึ่ง ชื่อท้าวกรุงพาล ครองรัตนานคร ชอบทำตัวพาล ก่อความเดือดร้อนแก่เหล่าเทวดาและนางฟ้า เหล่าเทวดาและนางฟ้าบนสวรรค์นั้นทนไม่ไหว จึงได้นำเรื่องไปทูลบอกพระอิศวร เพื่อให้พระอิศวรช่วย พระอิศวรจึงต้องทูลเชิญพระนารายณ์อวตารลงมาเกิดในเมืองณลงกา ณ เมืองลงกา ทรงพระนามว่า พระบรมจักริด มีพระนางจันทมาลีเป็นมเหสี มีโอรส พระนามว่าไกรสุต ต่อมาพระไกรสุตนั้นได้อภิเษกกับนางรัตนา มีโอรสชื่ออุณรุท ต่อมาพระอุณรุทนั้นได้อภิเษกกับนางศรีสุดา ครั้งหนึ่ง ท้าวกุมภารได้ทำอุบายลอบเข้าชมนางสุจิตรา มเหสีของพระอินทร์ ได้แปลงกายเป็นพระอินทร์ เมื่อนางรู้ว่าไม่ใช่พระอินทร์ แต่เป็นท้าวกรุงพาล นางสุจิตรามีความแค้นเคืองท้าวกุมภารเป็นอย่างมาก ปรารถนาจะจุติไปเกิดในโลกมนุษย์เพื่อแก้แค้น พระอินทร์จึงได้พานางสุจิตราไปเข้าเฝ้าขอพรพระอิศวร นางสุจิตราจึงได้รับเทวบัญชาให้ไปเกิดในดอกบัว ครั้นพระฤาษีสุทาวาสมาพบเข้า ก็ได้เก็บนางสุจิตราไปเลี้ยง แล้วได้ตั้งชื่อนางว่า นางอุสา ต่อมาท้าวกุมภารก็ได้มาขอนางอุสาไปเลี้ยงดูเป็นธิดาบุญธรรม อยู่มาวันหนึ่ง พระอุณรุทได้พานางศรีสุดาประพาสป่าล่าสัตว์ พระอินทร์ให้มาตุลีแปลงเป็นกวางทองมาล่อนางศรีสุดา นางศรีสุดาก็เกิดอยากได้กวางทองนั้นเป็นอย่างมาก จึงขอให้พระอุณรุทไล่จับ กวางทองจึงแซงหนีไปทางด้านที่พระอุณรุทสกัดอยู่ พระอุณรุทให้นางศรีสุดากลับเข้าเมืองไปก่อน ส่วนพระองค์นั้นจะไล่จับกวางทองต่อไป โดยมีราชบริพารส่วนหนึ่งตามเสด็จจนได้พักแรมที่ร่มไทรใหญ่ ก่อนบรรทมพระอุณรุทบวงสรวงขอพรพระไทรเทพารักษ์ พระไทรทรงเมตตาจึงอุ้มสมพระอุณรุทไปสมนางอุสา และสะกดไม่ให้ทั้งสองพูดจากัน พอใกล้รุ่ง พระไทรก็ได้อุ้มพระอุณรุทกลับมาที่เดิม พระอุณรุทก็คร่ำครวญถึงนางอุสา จนพระพี่เลี้ยงต้องพากลับเมือง ฝ่ายนางอุสาก็เศร้าโศกถึงพระอุณรุท นางสุภลักษณ์พระพี่เลี้ยง ใครทราบว่าชายใดที่นางอุสาหลงรัก จึงวาดรูปเทวดาและกษัตริย์ให้นางอุสาชี้ตัว ครั้นทราบว่าเป็นพระอุณรุท นางสุภลักษณ์จึงรีบเหาะไปอุ้มพระอุณรุทมาให้นางอุสา เมื่อทศมุขน้องชายของนางอุสาทราบความ จึงไปบอกท้าวกุมภารบิดา ท้าวกุมภารขอให้ท้าวกำพลนาค ซึ่งเป็นสหายมาร่วมรบกับพระอุณรุท ท้าวกำพลนาคจับพระอุณรุทมัด ในตอนที่พระอุณรุทกำลังบรรทม แล้วนำไปประจานที่ยอดปราสาท เทวดาทั้งหลายทราบข่าว ก็พากันไปกราบทูลพระบรมจักริด พระองค์ทรงครุฑมาเพื่อที่จะช่วยพระอุณรุท จึงพาพระอุณรุทนั้นไปอยู่กับนางอุสาที่ปราสาทของนาง เมื่อท้าวกุมภารทราบ ก็ได้ยกทัพมาล้อมปราสาทนางอุสา พระอุณรุทท้าท้าวกุมภารไปรบกันที่เขาอัญชัน ตัวพระอุณรุทนั้นสามารถปราบท้าวกุมภารลงได้ จากนั้นจึงได้อภิเษกทศมุขขึ้นครองเมืองแทน พระอุณรุทกับนางอุสาก็ได้กลับเมืองเพื่อไปครองเมืองณลงกา เมื่อนางศรีสุดาเห็นเข้าก็เกิดหึง แต่ก็สามารถประนีประนอม ต่อมาพระอุณรุททราบข่าวว่าพบช้างเชือกสำคัญ จึงได้ออกคล้องช้าง ก็ได้นางกินรีทั้งห้ามาเป็นชายา และปราบวิทยาธรชื่อวิรุณเมฆลงได้ ต่อมาพระอุณรุทก็ได้ลานางกินรีทั้งห้า เพื่อไปคล้องช้าง แล้วก็กลับมาครองเมืองให้เป็นสุขสืบมา ข้อคิดและคุณค่าที่ได้รับ บทละครเรื่องอุณรุทมีความไพเราะ มีทั้งบทรัก บทโกรธ บทเศร้า ทั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อเรื่องเทพเทวดา และประเพณีในโบราณกาลอีกด้วยค่ะ อันพระราชนิพนธ์อุณรุท สมมุติไม่มีแก่นสาร ทรงไว้ตามเรื่องโบราณ สำหรับการเฉลิมนคร ให้ร่ำร้องครื้นเครงบรรเลงเล่น เป็นแสนสุขสโมสร แก่ไพร่ฟ้าประชากร ก็ถาวรเสร็จสิ้นบริบูรณ์